สบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกขุทุกคนสมองสุบอน
สบายดีน้อง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่าน
เมื่อทุกคนทุกคนสมองสุบอนเด้อที่ทุกท่านเด้อ
มาเด้อพี่น้องกินส้มน้ำเมตา
กินส้มหมักม่วงพี่น้องม่วงซอ
หมักม่วงซอได้พี่น้องเอ้ยผู้
แจ่วหวาน
แจ่วหวาน แจ่วปลาแดกพี่น้องจวดเลยเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย แซ่บหลายพี่น้อง
ข้าวคั่วจนดำมาเลย
แจ่วหวานแจ่วหวาน
สังเกตหน้าว่าตาจะแดง เสียบแห้ง
จวดจวด
บ่เป็นหยังเนาะ
แจ๋วไปเลย
อ้าวทูบ่ตาคำมึงใหญ่เลย
จวดจวด
อืม
แล้วพี่น้องถ้าอยากสมหมักม่วงซ้อมหมดจอมาเลย
มีซาเลนซามิวบอตาไหมแล้วก็เมตา
เขาบ่อยาก
เพิ่นกำลังกินหมักม่วงพี่น้องเอ้ย หมักม่วงผักม่วงน้อยผู้ที่คู่อีพี่น้อง ป้าทุ่มนักปุ้งเพิ่น ว่าปุ้ย
แซ่บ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 
อืม
เดี๋ยวนอน
เป็นแต่แสบขึ้นอย่างนี้เลยพี่น้องเลย อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ยายสาวเราบอกกินเพิ่นกินข้าวอิ่มเลย
แม่ตากินข้าวแล้วคือกันหักอยาก
เพิ่นบ่มัก
ล่วงมานานแล้ว
ว่าตาอยากของดวงมานานแล้วว่าซะ อืม น้ำลายแตก
กินจนฉันคนนิ้วน่ะ
ป้าดพี่น้องเอ้ย เบิ่งเบิ่งชาวแลนกินพอ
จับจับดักอ่านแล้ว
เอาขึ้นมาจังไง
อืม พี่น้องสังเกตมักม่วง
มาเด้อมาเด้อ ถ้าอยาก
จะมางาม
อืม
มาเลยมาเลย
น้ำลายแตกพี่น้อง
โอ้ยจวดจวดเลย
เจือดขนาดพี่น้องเอ้ย
เขาจะเข้า พอแล้วพอแล้ว
อืม
มา เอามา
ชมชม
หวานหูหวานตาเลย
ชมพี่น้อง
อืม นางมิ้วนะนอกแกะกอเจียวคือนางเล่น
มิวมิว
อ้าว อืม
เอาไปใช้หัวหอมเฉย
กล้องห้องเลยล่ะล่ะล่ะ
เอาอันนั้นไปใส่เลย ขีดเนี่ย
ไหลกันดูพ่อไปใส่คิดใจ
ก็สุดท้ายได้อีกหน่อย
จะลั่นเด็ด
ไปตัดเอาหนามออก
ปิ้งอะไรสิ มันมีเงินก็สิดุดสิจกให้อยู่
แย่บ่เป็นเนาะ
น้องเขาตูนนะจกเอา
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย โหดพู
จกให้มันเลิกเอา
เสียบหลายเสียบหลาย
แซ่บได้พี่น้องกันอันแบบว่ามังม่วงพอดีกินหั้นนะ
หมองซอสพี่น้อง
หมองซอพอดีกิน พอดีคุย
เพราะว่าเหมาะสำหรับกินสม
นี่
ท่านมะม่วงแก้วนะมันจะมันจะแข็ง
น้อง น้องมาตูนนะมันเลิกแล้วน้องมาตูน
มะม่วงแก้วกินสมบ่แซ่บ
อืม
นี่แต่ว่าดุดให้มัน
มะม่วงยังกะยา
เป็นเลิกเป็นยังเลย
บ่ซ้ำมะม่วงซอเนาะ
อันนั้นนะมัน
แม่น
กินสม
มะม่วงปุ๊บนี่เป็นแบบจีคมๆเนาะ
แห้ง
บ่เลิก
คันเนาะไอ้สามีเนาะ
มันแข็ง
แม่น แข็ง
อันนี้โอ้แซ่บ
จก
อันนี้
จกวางอันวางคันอัน
กรอบ
แม่น
ห้างอันนี้นะ
พอผักส้มผัก
อืมเนี่ยตาใส่สัน
ไปทางเฮา
จะลุกเบิกมัน
อือ
ห้องลง
น้ำลายแตกจวดๆเลยพี่น้องเอ้ย
จะจกมันเลิกลงแหละ
แซ่บหลายพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
น้ำเลิกแล้วพ่อ
อืม
ถ้าอยากกินน้ำเมตามาเด้อพี่น้อง
มึงจองเลยพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีเงิน
จอมาเลยจอซาบูไรบุย่านแตก
<coughs> หมด
ใส่กันแตกมาแล้วพี่น้อง
หมดมาเลยพี่น้องหมดมาเลย
ก็ก็บ่พันบ่หาก็หาย
อืม
หมดยื่นมือมาเลยพี่น้องเอ้ย
จอซาบูไรใส่กันแตกเรียบร้อย
อืม
บุย่าน
ใส่กันแตก
ยกกระบอกแล้วตัดไว้แดงออก
อืม
อืมพี่น้องเม
ตัดออกเนี้ย
อืม
ตาหังบดซ้ำหน่อย
ป้าเธอเมตตาหากระไดสามหน่วย
เบิดประมาณหาแล้วครับ
สะสะปุ่งได้สนะ
บ่จกแล้วยังว่าบ่มีเงิน
มาถ้ากับเบิร์ดมา
โต พาโหลดให้เพิ่น
โอ้ ย
แม่มี่ก็มาอีกเดี๋ยวพี่น้อง
มักแล้ว
ไม่ใช่ปีไอรอ
มาอีกแล้ว
แม่มี่เพิ่นมาเพิ่มพี่น้อง
แมนผู้หนึ่ง
มาเพิ่มผู้หนึ่ง
แล้วได้ไหน
อื
เนาะ
มพี่น้องเอ้ย
ไปเดือกไปดื่นมา
เพราะว่าเพื่อนแม่ต้านะมักอยู่แล้วกินสม
กินซุ่มพี่น้องเอ้ย
แล้วเนี่ยบ่มากกับจำเป็น
กินสม กินหลายคนมันอย่างแซ่บพี่น้อง
อืม
กันกินมะม่วงนะแม่ต้ากับกันเก่งกินผู้เดียวนะแม่ต้าอย่าแล้วก่อน
คันสิบ่เฮ็ดกันแบบว่าเมียบ่เฮ็ดกันเดียวเมีย
แม่น
มันบ่แซ่บ
หาย
กินผู้เดียวน่ะบ่แซ่บได้พี่น้องเอ้ย
กินหลายคนมันแซ่บ
ต้องกินส้มนี่ต้องหลายๆคนหนุนยายก็อยากเข้าเลยได้
กินแจ่วผงมัน
เอาก็
ยายก็อยากเข้าน้ำอีกได้ อืม
เป็นตาแซ่บก่อนเนาะ
เบิ่งหมูเบิ่งหมูกินไปแต่แซ่บผู้ลังคนก็สั่นคนคือสิเย็นคือสิ
บ่แม่นมันสม
แห้ง
สมแห้งค่ะ
สามคนมันสม
ได้รถเขาจะเอาบ้านยังไง
กินอยู่เรื่อยบ่อีกมากินอีกต่ออีก
อืม
คือว่าแซ่บ
กินหลายคนแซ่บได้เด้อนาง
มา เขามาอีกแห่งแซ่บเลย
คำสุดท้าย
น้องมึงนะ
อ้าว
เอาว่าซั่น
งัดงัดงัดพี่น้องงัด
โอเคผู้
เบิ่งเบิ่งเบิ่งว่าตากำลังสิเฮ็ดพี่น้องพู
จวดจวดจวด
กิโลนะเลย
ป้า
กันยังว่าต้องการท้องลูก
เด้อพี่น้อง อืมคำสุดท้าย
ไปก่อนของน้ำทำห้ามใช่ไหมเนาะ
เด้อพี่น้องกินสบเด้อ กินสบบักม่วง
สาวบัวไล่อดบ่ได้พี่น้อง
น้ำลายแตกจวกๆพี่น้อง
ประเทศแม่ตากับ กับตาตากินเลย อดบ่ได้ว่าซั่น
เฮ็ดยำไว้นางมิว
คนนี้เห็นชอบคนหมดเลย
เด้อ
ยังอะไรกันบ่ทันบ่เตะขู่เตะเข่งกันบ่ทัน
บ่เย็น
พี่น้องบ่ตาเฮ็ดนะนะพี่น้อง
คำนี้คำนี้ คำนี้
มันลึกออกมาก็เลือดเลย
แล่นหมดแล้วทางนี้
เย็นได้ใส่รถไถไปอยู่เด้อ
เมารถ แก่ดินข้าว
ใส่รถไถไปจังขัก
บอก มาไปหอดหอคาเฟ่อะ
มาเอาเด้อ
เฮ้ยอ่าลงกัน เบิ่งที่ดินเต็มปากไม่เห็นเลือดข้าวมาอีก
ได้เลย
อืม
เอาหัวไปอยู่กับปอ
พี่น้องบ่ตากินไปตายัง
เอาหัวลงกองไปก่อน
พี่น้องพี่น้องเฮ็ดหยังกินน้ำพี่น้อง
บางม่วงครับแข็งแรงพี่น้องเลย
บ่ลงป่องแก้วไม่ได้ลงป่องนั้น
เข้าขัวเข้าขัวที่
มาเด้อเลย
กินน้ำพี่น้อง สวัสดี
สวัสดีปาลุง
ไม่ เป็นป้าเหรอ โอ้สบายดีป้าครับมี่
สบายดีปะคำนี้ บ่กินบ่
บ่สองยกนี้แล้วแหละกินนะ
บ่นเพิ่นว่ากินอิ่มได้สองยก
ยกหนึ่งยกขา ยกหนึ่งยกแขน พอดีได้สองยก
มีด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 
งัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด
มาเด้อมาเด้อ
ทางงานยังพี่น้องทางงานแกหวาน
มามามา
มาเด้อ
เอาเถอะมันย่อยนะ
เริ่มงานเลย
เอาอยู่นอนอยู่นั่นน่ะเบิ้ลหมากนึงครับ หมากมึงบุ้มเบิ้ลหมากนึง แจ่วหวาน เฮ็ดอย่างเดียว
เจ้าแล้วนะ
จักไปใช้แหละก็ได้บอกลงมาบอกมา
ลูกไผ่เจ้าลูกไผ่เจ้าล่างแล้ว
ฮะ
นั่งยาไทยกินเลย
ได้
มันลดบ่ได้ยาก เท่านี้แหละ
บ้านนี่ก็สิยากสิยากยัง ขอได้ได้อ้อยยาอยู่
พักไว้นี่เลย
ทางไว้
เบิ่งเมตานะพี่น้อง
อือ ของเฮาของเรา
คนลอกเบื่ออีได้
มันลงกันนั่นกับอัน
แม่ตาแม่ตาบ่มากินเปลือกมันพี่น้องแม่ตากินบ่ได้หลอกบ่นั่น
แต่อันนี้แล้วเกือบคิดหลายๆอันนี้แล้วอันจังว่าบักกิ๊กก็อยากได้นะ
ไปทางใดลงทางนั้น
ปาด
กินลืม
เรากินน้ำลายแตกพี่น้อง
จวดจวดพี่น้อง
น้ำลายแตกจะจวดเพิ่นว่า
สมพี่น้อง
เฮ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย แล้วไม่ได้ก็ยาเลยแหละ
มันตากกัสิยาเลยพี่น้อง
มาไว้
เบิดหาหน่วย
เจ้าจิ้วบ่ซ้ำยกมือตอนนี้บ่
แม่ตากินน้ำพอลงมองโซ ถ้าลองมองแม่อื่นแม่ตาบอกกินไป
งัดเด้อพี่น้องงัดเด้อ
น้องบ่ตาเห็นแล้ว
มาละครับเลยพี่น้อง
เวลากินไปตา
ลางลีนไปถาหลับ ยามันหยด
กำยังละอุบอยัน ดึงออกมายันเลือดออกมานำ
มีดออกมาเลือดออกมา
ว้าย
ใช้เกียร์ถอยก่อน
แน่
ให้เกียร์ถอยเลย
เจ้าจักแลนใส่เกียร์ถอยแล้วพี่น้อง นึกว่ามีเกียร์ถอยตั้งแต่รถไทยสนุกพี่น้อง ซาแลนมันมีเกียร์ถอยเพิ่นนะพี่น้อง
มันมีทั้งเกียร์เกียร์ถอยเกียร์บ่ถอยเด้อเด้อ
มันมีทั้งเกียร์ไปหนาแล้วก็เกียร์ถอยอยู่ซะ
เพชรบ่เพื่อบ่ได้เพชร
จงแขว
เอาคือว่าผู้
เป็นประเด็นก็ได้
ผู้มาเอานะ
มันน่ะนะมันมันลงวันวางโกนมองเขียวกำลังปรุง
มาจากงานร้านเลย
โอ้
สิได้ยาเลยพี่น้องเอ้ยไม่ตากันยา
เขียวเขียวห้ากระโปรงพี่น้องเบิ่งหน้าเด้อ
ตาขอฝากกดติดตามช่องมาตาหน่อยเด้อพี่น้อง ขอบคุณ
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยพี่น้อง
จ้า กินน้าพ่อกันใหม่พี่น้องสบายดี
พอตายังจะงัดพี่น้อง
ให้พ่อตางัดซะ
ป้าดพี่น้องงัดหน่วยบางใหญ่เลยบัดนี้
เอา พี่น้องงัดเป็นหมาก อันตรายพ่อตากิน
เงินบางใหญ่
มีผ่า สิได้พี่เออเอามันหมดใช่พี่น้องมันได้ผ่า
เอ้า ยังต่อ
มันได้ผ่าเลยพี่น้องสิได้มัน
ไม่ตายังต่ออยู่หน่อยหนึง
เพราะว่าบางม่วงซ้อมมันหายากพี่น้องโอ้ยได้ผ่าเลยซาบุไรซาบุไรผ่าผมกินพี่น้องโอ้ยไม่ตาย
คันในใหญ่ใหญ่กว่านี้ก็บ่แซ่บอีก
อืม
มันแกน
อืม
จำนี้พอดีกินพี่น้องเอ้ย
น้อยนะมักแต่มักม่วงเลยพี่น้อง
แม่น
แนวอื่นน่ะบ่มัก
อืม อิ่มแล้วบาดนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง
ที่จะเอาหยัง
เขาจะรู้ว่าเขาอันเอาน่ะ
ผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวไลแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะพี่น้องสบายดี
สบายดี